สูตรตำรับผลิตภัณฑ์อาหารเสริม DETO ตัวนี้นะคะเป็นสูตรตำรับผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่ออกแบบแล้วก็วิจัยพัฒนาขึ้นมาเป็นนวัตกรรมใหม่เลยค่ะที่ช่วยในเรื่องของการส่งเสริมระบบการขับถ่ายปรับสมดุลลำไส้แล้วก็ช่วยในเรื่องของรูปร่างได้เป็นอย่างดีค่ะในคลิปนี้นะคะกิ่งจะเล่าถึงความโดดเด่นของสูตรตำรับนี้ค่ะซึ่งมีอยู่หลายส่วนนะคะในส่วนแรกเลยเนี่ยขอพูดถึงในส่วนที่ช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายค่ะสูตรตำรับนี้นะคะมีสารสกัดที่เรียกว่าเป็นพรีไบโอติกไฟเบอร์นั่นก็คือเป็นไฟเบอร์ชนิดพิเศษที่ช่วยในเรื่องของการส่งเสริมการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ในลำไส้ได้เป็นอย่างดีค่ะซึ่งมีไฟเบอร์ที่โดดเด่นหลายชนิดมากเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวของ partial hydrolyzed guar gum ตัวของ xylo oligosaccharide และความโดดเด่นยังไม่เพียงเท่านั้นนะคะเพราะในสูตรนี้เนี่ยมีสารที่เรียกว่าเป็นโปรไบโอติกค่ะโปรไบโอติกก็คือจุลินทรีย์ชนิดที่ดีค่ะซึ่งในสูตรตำรับนี้เนี่ยใช้สายพันธุ์ที่เรียกว่าเป็น Bacillus coagulans ค่ะซึ่งมีประสิทธิภาพได้ดีแล้วก็มีความทนทานนะคะไม่ถูกทำลายในทางเดินอาหารของเราค่ะดังนั้นจึงช่วยเสริมนะคะเพิ่มจำนวนจุลินทรีย์ชนิดที่ดีของร่างกายได้เป็นอย่างดีแต่ยังไม่หมดเพียงแค่นั้นค่ะนอกจากในส่วนของพรีไบโอติกโปรไบโอติกที่ช่วยเสริมประสิทธิภาพกันในเรื่องของระบบขับถ่ายแล้วยังอุดมด้วยไฟเบอร์จากพืชผักผลไม้ปริมาณมากด้วยค่ะนอกจากนี้นะคะอย่างที่ได้เกริ่นไปว่านอกจากจะเรื่องของระบบขับถ่ายแล้วยังช่วยในเรื่องของรูปร่างได้เป็นอย่างดีในสูตรตำรับนี้นะคะเราใช้คอนเซปต์สารสกัดใหม่ล่าสุดเลยค่ะนั่นก็คือการลดน้ำหนักแบบคีโตค่ะคืออะไรใช่ไหมคะคีโตนี้นะคะคือการใช้ไขมันชนิดดีค่ะส่งเสริมการดึงไขมันตัวร้ายหรือไขมันที่ไม่ดีออกมาเผาผลาญค่ะสูตรตำรับนี้นะคะเราจะใช้ตัวของสารสกัดจากมะพร้าวค่ะซึ่งอุดมด้วยกรดไขมันที่เรียกว่าเป็น medium chain triglyceride หรือเป็นกรดไขมันสายกลางค่ะรสชาตินะคะก็เรียกว่าทานง่ายแล้วก็อร่อยมากค่ะเป็นรสนมสตรอเบอรี่ค่ะซึ่งกรดไขมันสายกลางนะคะที่ได้จากตัวของ coconut เนาะหรือว่ามะพร้าวนะคะจะช่วยในเรื่องของกลไกของการทำหน้าที่เหมือนเป็นคีโตค่ะส่งเสริมการเผาผลาญไขมันมาใช้และในสูตรนี้เนี่ยยังมีสารสกัดอื่นๆอีกนะคะที่ช่วยในเรื่องของรูปร่างไม่ว่าจะเป็นสารสกัดจากราสเบอร์รี่ค่ะซึ่งเป็นที่โด่งดังมากในต่างประเทศเพราะราสเบอร์รี่นะคะจะมีสารสำคัญค่ะที่เรียกกันว่าราสเบอร์รี่คีโตนค่ะรวมถึงสารสกัดจากมะม่วงด้วยค่ะซึ่งเป็นมะม่วงสายพันธุ์พิเศษที่จะช่วยในเรื่องของการส่งเสริมการนำไขมันที่สะสมอยู่ออกมาเผาผลาญเป็นพลังงานได้อย่างดีค่ะและนี่ก็คือความโดดเด่นนะคะของสูตรตำรับ DETO ตัวที่ช่วยในเรื่องของการปรับสมดุลการขับถ่ายดังนั้นนะคะเป็นสูตรตำรับที่เหมาะมากกับใครก็ตามนะคะที่กำลังมองหาตัวช่วยหากท่านมีปัญหาในเรื่องของระบบขับถ่ายหรือเป็นคนที่ทานอาหารเขาเรียกว่าไม่ว่าจะเป็นอาหารฟาสต์ฟู้ดอาหารปิ้งย่างหรือไม่ค่อยได้ทานผักผลไม้นะคะDETO ตัวสูตรตำรับนี้เนี่ยเรียกได้ว่าตอบโจทย์อย่างแน่นอนค่ะ และนอกจากนี้นะคะ การทานก็ง่ายมากและยังมีส่วนช่วยในเรื่องของรูปร่างได้เป็นอย่างดีค่ะ เพียงวันละหนึ่งซองก่อนนอนเท่านั้นค่ะ และนี่ก็คือความโดดเด่นของสูตรผลิตภัณฑ์ DETO ค่ะ